กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้เป็นการถอดชิ้นส่วนกันชนหน้าโตโยต้ายาริสตัวใหม่ วิธีขั้นตอนในการถอดตามคลิปวิดีโอเลยครับ ด้านบนจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นกิ๊บล็อกพลาสติกครับ วิธีในการถอดกิ๊บล็อก จะใช้เป็นเครื่องมือพิเศษเฉพาะทางนะครับ ส่วนเครื่องมือมีขายทั่วไปนะครับ ตามร้านเครื่องมือช่าง ค่อยๆ ถอดอย่างระมัดระวังนะครับ พอถอดด้านบนเสร็จแล้ว เราจะมาถอดด้านข้างกันนะ จะมีกิ๊บล็อกทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ถอดเหมือนกันนะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาครับ ตามคลิปประกอบเลยครับผม ถอดกิ๊บล็อกเสร็จนะครับ ค่อยๆ ดึงออกอย่างระมัดระวังนะครับ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันเลยนะครับ ที่สำคัญคือต้องทำใจเย็นๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ขั้นตอนสุดท้ายในการถอดนะครับ ด้านใต้กันชนหน้าจะมีน็อตสกรูเกลียวปล่อยทั้งหมด 10 ตัวนะครับ ขันน็อตออกให้หมดเลยครับ ส่วนในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นเครื่องมือพิเศษในการถอดนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำงานครับ หรือไม่ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับ สามารถใช้เป็นประแจเบอร์ 10 ก็ได้ครับ แต่ว่าขั้นตอนนี้ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะเราได้นอนใต้ท้องรถครับสบาย ถ้ามีหมอนด้วยคงดีนะครับ หยอกๆครับ ขันออกให้หมดเลยนะครับ ทั้งหมด 10 ตัว ตัวสุดท้ายแล้วครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการถอดนะครับ